สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่องนงเยาว์ Channel สารพันวันว่างๆกันอีกแล้วค่ะ นงเยาว์ก็ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นงเยาว์จะพามาที่วัดหลวงพ่ออุตตมะค่ะ หรือวัดวังวิเวกการาม วัดนี้นะคะเป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะร่วมกับชาวบ้าน ที่เป็นชาวมอญอพยพนะคะ ช่วยกันสร้างขึ้น ภายในวิหารหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ก็จะมีรูปจำลองของหลวงพ่อ แล้วก็จะมี วิดีโอบรรยายเกี่ยวกับชีวประวัติของหลวงพ่ออุตตมะด้วยค่ะ นงเยาว์จะพาดูรอบๆวัดนะคะ แล้วก็จะเข้าไปในพระวิหารกันค่ะ ไปกราบสักการะรูปหล่อหลวงพ่ออุตตมะ นงเยาว์อาจจะพูดไม่ถูกก็ได้นะคะ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปดูตามวิดีโอกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในวิหารของหลวงพ่ออุตตมะแล้วนะคะ ความรู้สึกแรกของนงเยาว์ก็คือความร่มรื่น จะเรียกว่าร่มรื่นก็ไม่เชิงนะคะ ก็คืออากาศนะคะ ภายในพระวิหารเนี่ยจะเย็นเย็นสบายเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดพัดลมแต่ก็รู้สึกว่า มีความเย็นนะคะ แล้วภายในเนี่ยจะประดับประดาไปด้วยดอกไม้แล้วก็ ปัจจัย มีแบบปัจจัยก็คือเงินนะคะ ที่เอามาทำเป็นพวงร้อยหรือว่าประดิษฐ์ออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ เหมือน ถ้าทางบ้านเราเขาก็เรียกว่าพุ่มกฐินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดได้ว่าสวยงาม ตามแบบฉบับของชาวมอญเลยค่ะ มองดูสถาปัตยกรรมรอบๆนะคะ นงเยาว์ก็มองว่าสถาปัตยกรรมที่วัดแห่งนี้คล้ายๆกับสถาปัตยกรรมของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศเมียนมาหรือพม่าที่เรารู้จักกันดี ซึ่งก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ เหมือนกันเลย คล้ายกันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ก็จะไม่ให้คล้ายกันได้ยังไงอะคะ เพราะว่า อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ ก็เป็นชายแดนที่ติดกับประเทศพม่า ศิลปะวัฒนธรรมก็ต้องเป็นเหมือนกันเป็นธรรมดา คิดไม่ได้นงเยาว์ โอ้ ช่วงที่นงเยาว์ไปวัดแห่งนี้นะคะ พุทธคยาจำลองกำลังปรับปรุงอยู่ ก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปชมด้านในได้นะคะ ก็ได้แต่ไหว้พระอยู่ด้านนอก นงเยาว์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยาว์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ